ตอนนี้ทุกท่านพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปพบกับมินิคอนเสิร์ต Playground และมิที
สวัสดีครับเย้สวัสดีทุกคนนะครับ พวกเราเพลงกราวนะครับ ก็วันนี้มาอยู่ในบรรยากาศสบายๆนะ ต้อนรับแบบว่าวันสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็วันนี้เราก็พยายามแต่งตัวเป็นต้นไม้กันนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะได้ไหมนะฮะ โอเค มาฟังเพลงแรกกันก่อนดีกว่าครับ เพลงอะไรดีครับพี่เก้งครับ
เพลงแรกเราจะเล่นปล่อยวางให้ฟังกันนะครับผม
โอเค เธอจะมีใครก็ช่างเธอ ฉันคงไม่เกี่ยวกับเธอแล้ว ทุกวันที่ดีๆที่เรานั้นเคยมีก็คงจะจบลงแค่ในวันนี้ อยากทำอะไรก็เชิญก็เชิญได้เลยตามสบาย ไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องยอมอะไรมากมาย เท่ากับวันนี้ที่เธอต้องการมีอีกคนเอาทุกคนเธอจะมีใครก็ช่างเธอ ฉันคงไม่เกี่ยวกับเธอแล้ว ทุกวันที่ดีๆที่เรานั้นเคยมีก็คงจะจบลงแค่ในวันนี้ จบแล้ว รักที่เธอเหนื่อยล้ามามากพอฉันยอมต้องปล่อยไป ถึงเธอดีเพียงใดฉันคงไม่เข้าไปสนใจ ไม่อยากจะกอดเธอขนาดไหนแต่ในวันนี้ ฉันคงต้องยอมปล่อยมือที่รั้งเธอออกมาเพื่อกอดตัวเอง เมื่อเธอไม่สนใจฉันคงต้องรักตัวฉันเอง และปล่อยให้เธอไปไกลจากตรงนี้ยังไม่มีวันกลับมา ปล่อยวางทุกสิ่งจากเธอ เพื่อทำหัวใจให้มันลืม ลืมวันเวลาที่มันไม่เข้าที่คงใจให้เลย ไม่อยากจะจำวันเวลานั้นอีกแล้ว เธอจะมีใครก็ช่างเธอ ฉันคงไม่เกี่ยวกับเธอแล้ว ทุกวันที่ดีๆที่เรานั้นเคยมีฉันคงต้องจบลงแค่ไหนสเต็ปน่ารักมากน้องทำดีจบแล้ว รักที่เธอเหนื่อยล้ามามากพอจะยอมต้องปล่อยไป ถึง เธอดีเพียงใดฉันคงไม่เข้าไปสนใจ แม้อยากจะกอดเธอขนาดไหนแต่ในวันนี้ ฉันคงต้องยอมปล่อยมือที่รั้งเธอออกมาเพื่อกอดตัวเอง เมื่อเธอไม่สนใจฉันคงต้องรักตัวฉันเองและปล่อยให้เธอไปไกลจากตรงนี้ยังไม่มีวันกลับมา สวัสดีทุกคนนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามเด็กเล่นเพลย์กราวด์นะครับวันนี้นะครับ ท่อนต่อไปนะครับเพื่อความสนุกสนานกระชุ่มกระชวยนะครับ เราอยากจะชวนทุกคนนะครับ มาชูสองนิ้วให้กับ งานในวันนี้นะครับ พร้อมกันนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะนับหนึ่งถึงสามแล้วเรามากระดิกนิ้วไปด้วยกันนะครับ เพื่อความเพลิดเพลินนะครับ ในเย็นย่ำ ค่ำวันนี้นะครับณเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ พร้อมกันนะครับ เอาหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่อ้าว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  <laughs> น่ารักมาก เพื่อนๆนะครับ คนไหนนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ มานั่งข้างในได้นะครับ ท่อนต่อไปใครร้องเพลงนี้ได้ช่วยพวกเราเพลงกาวด้วยนะ อ้าวเธอจะมีใครทุกคนพร้อม ฉันคงไม่เกี่ยวกับเธอแล้ว ทุกวันที่ดีๆที่เรานั้นเคยมีก็คงจะจบลงแค่ในวันนี้ จบแล้ว รักที่เธอเหนื่อยล้ามามากพอฉันยอมต้องปล่อยไป ถึงเธอดีเพียงใดฉันคงไม่เข้าไปสนใจ แม้อยากจะกอดเธอขนาดไหนแต่ในวันนี้ในวันนี้ ฉันคงต้องยอมปล่อยมือที่รักเธอออกมาเพื่อกอดตัวเองเมื่อเธอไม่สนใจฉันคงต้องรักตัวฉันเองและปล่อยให้เธอไปไกลจากตรงนี้ยังไม่มีวันกลับมา รักเธออยู่แต่ก็รู้ว่าไม่ได้ โอ้ โอ้ วัยรุ่น ฉันคงต้องยอมแพ้ ฉันคงต้องยอมแล้วฉันคงต้องยอมจะปล่อยและไปจากฉันรักเธออยู่แต่ก็รู้ว่าไม่ได้ ฉันคงจะต้องปล่ ยวาง ขอบคุณมากนะครับ เย้ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับพวกเรา Playground นะครับ ก็วันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับเป็นหนึ่งครั้งที่เราได้มาอยู่กับพี่ๆเซ็นทรัลทำนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ฮะ แล้วก็จะเจอพวกเราบ่อยๆนะครับ ตามงานของเซ็นทรัลทำนะครับ เพราะว่าพวกเราก็จะชอบมาชิมกาแฟกู๊ดๆนะครับ บ่อยๆที่ร้านข้างล่างนะฮะ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรก็จะชวนมาตลอดเลย แล้วก็เป็นกิจกรรมดีๆที่สนุกมากๆ วันนี้แค่วันแรกนะ วันนี้ครับยังมีอยู่พรุ่งนี้อีก
ใช่ครับ
แล้วก็ใครที่ยังเดินอยู่ตรงนี้ข้างในยังว่างอยู่นะครับ มาชมพวกเราได้ แล้วก็ยังมีเวิร์กช็อปอีกมากมายเดี๋ยวถาม